แจกท่าเทรดท่าไม้ตายที่หาเงินให้ได้วันละหมื่นผมมีวิธีเทรดยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ดู นี่คือออเดอร์ที่ผม พาเข้านะเดี๋ยวจะพามาแกะออเดอร์นี้ว่าชุดนี้เนี่ยผมใช้เทคนิคอะไรแล้วก็ท่าไม้ตายยังไงในการทำกำไรชุดนี้ ชุดนี้ก็หาเงินหลักหมื่นเหมือนกันนะในแต่ละวันนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลย ฟุบ โอเคฮะทุกคนสวัสดีทุกท่านด้วยอีกรอบนึงนะฮะวันนี้ก็มาพบกับ Icz PORTGOLD หรือว่าหลายๆคนเรียกเรียกผมว่าท่านสุลต่านนั่นเองนะฮะก็วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคเนาะในการหาเงินให้ได้วันละหลักหมื่นนะนะฮะในการเทรดแค่หนึ่งไม้หรือว่าการเทรดแค่ท้าไม้ตายแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองซึ่งในช่วงนี้บอกก่อนเลยว่าทองคำนี่วิ่งแรงมากนะฮะวิ่งทีหนึ่งคือวันละหมื่นจุดอะมีให้เห็นอะแท่งห้านาทีแท่งหนึ่งมีห้าร้อยจุดพันจุดก็มีให้เห็นนะฮะเดี๋ยวให้ดูแท่งนี้นี่นี่คือ time frame ห้านาทีนะฮะ แท่งนี้โอ้โหพันจุดแค่นิดเดียวนี่คือพันจุดนะเนี่ย แล้วลองดูตรงนี้สิ <laughs> ชุดนี้นี่คือแท่งห้านาทีเนี่ยเปิดตลาดมาเทมา ห้าพัน จุดนะฮะ ซึ่งตลาดอย่างเงี้ยเล่นยังไงผมจะมีวิธีมาบอกแล้วกันก็คือถ้าสมมุติคุณเล่นถูกทาง คุณมีสิทธิ์ได้รวยได้เลยชุดในชุดเดียวแต่ถ้าคุณเล่นผิดทางแกะแกะมันไม่ถูกแกะทางมันไม่ถูกอ่ะคุณก็มีสิทธิ์ที่จะล้างได้เลยเหมือนกันนะฮะซึ่งผมก็บอกเลยว่าต้องหา setup ในการเทรดง่ายๆซึ่งวันนี้ผมก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมได้แชร์แผนนี้ลงในกลุ่มให้ด้วยนะครับว่าผมเข้าเรื่องนี้ยังไงเนาะอ่ะอย่างแรกเลย นะครับ หนึ่งก็คือผมจะมาเขียนให้ checklist เลยนะโอเค checklist นะฮะ ทุกคนลองดูตามผมนะ checklist ว่าเราควรมีอะไรบ้างหลักๆนะหนึ่ง อ่านโครงสร้างตลาดให้ออกก่อน นะครับ Market Structure นะฮะ อ่ะอ่านโครงสร้างตลาด อ่ะเขียนง่ายๆอ่านโครงสร้างตลาดให้ออกก่อนว่าตอนนี้ เทรนมันเป็น up trend หรือ down trend นะฮะซึ่งชุดนี้เนี่ยผมให้ดูผมจะกรอไปให้อันนี้คือ real time หมดเลยนะชุดที่ผมเข้าน่าจะชุดประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมกรอสักนิดนึงนะฮะ อ่ะอันแรกเลยอ่านโครงสร้างตลาดให้ออกถ้าเราดูแบบนี้ใน time frame นาทีทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นเทรนอะไรนะฮะ โอ้โหโคตรง่ายเลยนะฮะ อย่างแรกเลยคือเอาเอาเอาเส้น speed line มาตีก่อนเส้นเทรนก็ได้ตีให้มันดูง่ายๆว่าอ๋อมันเป็นเส้นอะไรมันเป็นเอ่อเทรนขาลงนะฮะอ่าเห็นไหม หนึ่งก็นี่คืออะไรเนี่ยอ๋ออันนี้คือกำไรแป๊บนึง ลบไปก่อน อ่ะ นะฮะอย่างแรกเลยคืออ่านโครงสร้างให้ออกดู market structure ออกอย่างเช่นชุดนี้คือเป็นเทรนขาลงแบบชัดเจนถูกไหมฮะ อ่ะสอง เราลองดูซิว่าเราอ่ามีอะไรบ้างชุดนี้ อาจจะลองตี demand zone supply zone ก็ได้หรือแนวรับแนวต้านอะไรเงี้ย อ่ะเราต้องดูให้ให้ออกนะแนวรับต้าน แนวรับแนวต้านนะฮะ สามหา demand zone supply zone ชุดเดิมเลย นะเซตเดิมก็คือเป็นเซตที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะฮะ อ่ะอย่างเงี้ยดูง่ายๆก่อนเลย อ่ะสมมติถ้าเราจะหา แนวรับแนวต้าน demand zone supply zone เราลองหาดูที่หายังไงได้บ้าง นะฮะ อ่ะ ชุดนี้มีอะไรบ้างอ่ะชุดนี้ แม้ที่จริง split line นี่คือก็จริงๆก็เล่นได้แล้วนะชุดเนี้ย แต่ชุดนี้ที่ผมเอาชัวร์คือ confirm ไงว่ามันจะลงต่อให้ได้นั่นเองนะครับ อ่ะตีไปนะครับ ไอ้ชุดนี้ก็เป็น supply zone นะฮะเป็น supply zone อ่า supply zone ง่ายๆ แต่ที่เราที่ผมเล่นคือเล่นชุดนี้นะถ้าทุกคนสังเกตนี่คือ ห้า นาทีนะ ย้อนเข้าไปอีกนะฮะ จะเห็นชัดเจนเลยว่านี่ก็จะเป็นทำเอ่อเป็น split line เหมือนกันนะฮะก็คือยก low ยก low ยก low จริงๆผมก็ได้ buy ชุดนี้มาด้วยนะ เนี่ยพาในใน live trade buy ชุดนี้มาเลย เก็บไปประมาณน่าจะ นี่ชุดนี้ประมาณ สี่พัน จุดนะฮะแต่วันนี้เราไม่ได้มาอยู่ที่ประเด็นประเด็นตรงนั้นนะเราจะอยู่ชุด order sell ตรงนี้นะครับ ว่าท่าไม้ตายนี้คือเป็นท่าที่ผมใช้ประจำอยู่ด้วยนั่นเองนะฮะโอเคมาต่อ อ่ะซึ่งอันนี้ผมได้เห็นแล้วว่าโครงสร้างมันเป็นยังไงนะหรือถ้าใครยังมองโครงสร้างไม่ออกหรือว่าไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงใช้เครื่องมือตัวนี้ช่วยได้นะก็คือเป็นเครื่องมือของอ่า ที ที เอส หรือว่า Trend Tunnel นะฮะตัวนี้ผมเปิดมาเห็นไหมจะมีสัญญาณ short short long long แล้วก็มีเส้น tunnel ตรงนี้ด้วย มันจะมองอย่างชัดเจนเลยว่าอ๋อมันน่ามันน่า S นะมันน่า sell นะ นะครับเล่นง่ายๆเลย มีสัญญาณ short มาใส่ short มาใส่ถ้าอยู่ใต้เส้น tunnel แต่ถ้ามันอยู่เหนือเหนือเส้น tunnel อย่างเงี้ยอ่ะ long ใส่นะครับ long ใส่ long ใส่ใส่จนกว่ามันจะเกิด change of character อย่างเช่นอย่างนี้นะครับจากขาขึ้นขึ้นมาแล้วปุ๊บมัน break เส้น tunnel มานะฮะแล้วก็เกิดการ CHoCH หรือ change of character และเกิด BOS ย้ำอีกรอบหนึ่งแสดงว่าชุดนี้คือเอ่อแสดงว่าย้ำเตือนแล้วว่า ผมจะเปลี่ยนเทรนนะเออเราจะเปลี่ยนเทรนแล้วนะไลน์ต้องตามให้ทันนะพอมีสัญญาณ short มาก็ใส่เลยฮะ short มาก็ใส่เห็นไหมชุดนี้ผมก็ได้กันมาเยอะเหมือนกันนะ short short แต่ว่าเราจะเอาเอาแค่ตรงนี้นะฮะโอเคไหมอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกัน นะฮะ ชุดนี้นี่เขาเรียกว่ามีการ touching นะหรือว่าจังหวะสัมผัสรักนะฮะนี่ สัมผัสรักในเส้น split line ของเรานั่นเองหนึ่ง สอง สาม สามครั้งแล้วนะฮะสามครั้งนี้ถือว่าแข็งแรงนะพร้อมที่จะหลุดหรือพร้อมที่จะเบรกต่อเข้าไปได้เหมือนกัน ก็คือมองได้สองทาง อ่านะฮะจะจะเบรกขึ้นต่ออย่างนี้ก็ได้นะก็คือไต่ split line ไต่ split line จะเบรกขึ้นอย่างนี้ก็ได้ หรือจะทุบลงมาตรงนี้เลยก็ได้นะฮะ โอเคไหมซึ่งในมุมมองเนี่ยคืออย่างแรกเลยคือเป็น market structure ของเราคือเป็นโครงสร้างคือขาขา sell ถูกไหมฮะ ซึ่งที่ลบที่ผมจะโฟกัสคือโฟกัสหน้า sell แต่ทำยังไงให้มัน confirm ก่อนก็คือต้องรอเขาเบรกเส้น split line ชุดนี้ไม่ได้ หรือเป็นชุดในส่วนของแนวรับนี้ให้ได้ด้วยนะฮะนี่มาชุดนี้อ่ะเราดูปุ๊บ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 โอ้โห ไหมเหมือนจะเบรกนะ เหมือนจะเบรกอ่าสัญญาณ short อย่างนี้เข้าไหมจริงๆ ถ้าเป็นผมเอ้ยผมเข้าด้วยนะ จังหวะเนี้ย จังหวะนี้ผมเข้าด้วยเหมือนกันเนี่ย short เนี่ย เออผมเข้ามานะ อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแสดงว่าเห็นไหมนี่คือมันเบรกคือยังไม่เบรกอย่างชัดเจนนะเบรกหลอก ก็ยังอยู่ในเส้นของ tunnel เหมือนเดิมก็คือ short short ได้อีกนะฮะซึ่งชุดนี้แหละ เป็นการเบรกแล้วนะฮะ นี่ให้ดู นี่คือ ห้า นาทีนะ อ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ ราคาตรงนี้คือเขาเบรกไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะ break break speed line นะฮะ อ่า นี่คือหนึ่ง confirm นะ คือเขาเบรกแล้ว จริงๆ ชุดนี้ถ้าถ้าสมมติถ้าอยากได้ราคาสวยๆ คือราคาตรงนี้สวยสุดนะฮะ ก็คือปลายไส้ แต่ผมจะรอ confirm ก่อนคือหนึ่ง break นะฮะ break speed line นะฮะอ่ะเขียนด้วยนี่เงื่อนไข checklist อีกอันหนึ่ง เบรก อ่ะ ผมเขียนอย่างนี้ speed line นะฮะ สองเนี่ย ถ้าเขาหลุดแนวรับนี้ได้นะ ก็คือเขาอาจจะมีจังหวะเด้งของเขานะ ถ้าถ้าเป็นตามเทคนิคนะ อาจจะเด้งขึ้นมาปุ๊บ retest นะ retest ชุดเนี้ยแล้วก็ลงต่อเลย นี่คือชุดของการเล่นชุดนี้ที่ผมเข้าคือออเดอร์แถวๆเนี้ยนะครับ สิบหกอะไรตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บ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 เห็นไหม แนวรับนี้เขาก็ไม่หลุดเขาจะขึ้นมา retest แล้วผมก็จะใส่ออเดอร์ตรงนี้ไป ปัง อย่างนี้คือ สุดยอด confirm นะก็คือเป็นเทคนิคที่ท่าไม้ตายใช้ได้ประจำและผมใช้ตลอดเลยก็คือ เบรกปุ๊บนะฮะลงมา retest แล้วก็ย่อกลับขึ้นมา retest ตรงนี้นะฮะแล้วก็ใส่ออเดอร์ตรงนี้เลย ชุดนี้เลยคือผมได้ใส่ชุดนี้มานะฮะ ซึ่ง run กำไรประมาณ ห้าพัน จุดนะฮะชุดนี้ นี่ปรับ เอส แอล ที่ High เหมือนเดิม High เดิมเนี่ย ถ้า break high ชุดนี้กลับไปได้ก็ยอม แต่จังหวะนี้คือไหลเลยฮะ สี่พัน ห้าพัน จุดได้เลยนะฮะเราอาจจะลองวัดระยะดูว่าระยะจากที่เขาขึ้นมาเนี่ยถึงเนี่ยกี่จุดขึ้นมาประมาณ สี่พัน กับ ห้าพัน จุด ผมก็ใส่ไปเลยฮะ ที พี ก็ สี่พัน ถึง ห้าพัน จุดเหมือนกันนะฮะซึ่งถ้าเรามองภาพใหญ่ได้อีกเห็นไหม มันจะมีชุดนี้อีกที่เป็นแนว demand zone ชุดเนี้ยชุดเล็กๆประมาณของ หนึ่ง ชั่วโมงนะ ผมก็เลยตั้ง ที พี ถึงตรงนี้เลยเนี่ย ห้าพัน กว่าจุดเนี่ย ชุดนี้แหละที่ผม run มานะฮะ ไปดูดูซึ่งไหม ปักปักปักเรียบร้อย เห็นปะ ง่ายนิดเดียวแค่นี้เองคือนี่คือค่าท่าไม้ตายในการหาเงินวันละหมื่นให้ได้นะฮะในจังหวะเซตอย่างนี้นะฮะโอเคชอบกันไหมฮะง่ายๆสไตล์นี้เลยอาจจะเทรดแค่วันละไม้หนึ่งก็ได้วันละวันละหนึ่งไม้แค่นั้นพอนะฮะไม่ต้องอะไรมากก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำแล้วนะฮะยิ่งตลาดช่วงนี้วิ่งแรงอีกทีหนึ่งห้าพันจุดหมื่นจุดอะไรเงี้ยแบบนี้คือกินนิ่มถ้าเราเข้าถูกทางนะแต่ถ้าเราเข้าผิดทางโดยไม่มี checklist ดูหรือว่าเราแบบเข้ามั่วอะไรเงี้ย มีโอกาสล้างสูงเลยนะฮะ แต่นี่คือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะ ก็สำหรับเทคนิคนี้ก็ทุกคนสามารถนำไปใช้ก็ได้ ใช้ดีหรือไม่ดียังไง หรือว่าติดขัดตรงไหน อ่า คอมเมนต์มาถามได้ โอเคไหมฮะ เดี๋ยวผมจะตอบปัญหาให้ได้ว่าชุดเนี้ยมันสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างนะฮะ แต่อีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนี่ ลืมเขียน checklist ไม่หมด เบรกเสร็จ retest นะฮะ อ่ะ retest แล้วก็ใส่ออเดอร์ อันที่หกนี่คือขาดไม่ได้เลย เป็นตัวของเครื่องมือ ที ที เอส นะฮะ ที่ผมใช้ confirm order ทุกรอบนะ จะมีเครื่องมือของ ที ที เอส ในการเล่นในการเป็นเทรนนะฮะ อันนี้คือผมใช้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ จี เอส เอส ในการเล่นแบบ sideway นะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้ตอนนี้ถ้าเป็นเทรนอะ ที ที เอส นี่คือตอบโจทย์มากนะฮะ เล่นยังไงก็ชนะ เล่นยังไงก็ชนะนะฮะ ดูดิกำไรคือแบบกำไรเยอะมากนะ เนี่ยถ้าถ้าใครแบบได้ run หรือว่าได้เติมไม้ออเดอร์ตรงนี้พวกนี้มาเนี่ย เป็นหลักหมื่นห้าพันจุดแล้วนะเนี่ยนะครับ work ไหมนะฮะโอเค ก็ checklist ที่ผมมีให้ก็มีประมาณนี้นะ สามารถทำกำไรเป็นกอบเป็นกำได้เลย ถ้าทุกคนเข้าใจกับมัน เข้าใจกับกราฟแล้วก็เข้าใจกับเทคนิคกับมันนะฮะ ซึ่งถ้าสมมุติถ้าทุกคนมีประสบการณ์กับมันเยอะอีกนะฮะ ก็ยิ่งจะเฉียบมองเฉียบมากขึ้นเหมือนเหมือนที่ผมมองนั่นเอง แต่ถ้าทุกคนอยากมองเหมือนผมมองแบบชัดเจนเลยมีเครื่องมือก็คือจบตอบโจทย์นะฮะ ประมาณนี้ซึ่งตอนนี้มันน่าจะมีโปรโมชั่นถูกอยู่ด้วยนะฮะ มีทั้งรายเดือนนะฮะหนึ่งเดือนสี่เดือนแล้วก็หนึ่งปีนะฮะ ทุกคนลองไปลองไปดูกันได้นะว่ารายเดือนเนี่ยมันตกประมาณเท่าไหร่ รายปีจะคุ้มกว่าเท่าไหร่สี่เดือนจะคุ้มกว่าเท่าไหร่ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะฮะ ทุกคนสามารถไปกดดูได้เลยนะครับ สามารถสมัครได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะในในส่วนของเทคนิคที่ผมจะแชร์ให้ทุกคน นะครับ ก็ใครชอบนะฮะก็เอาไปใช้นะฮะแล้วก็จะมาพูดคุยกันในกลุ่มได้ โอเคไหมฮะ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มกับพวกเรานะก็สามารถทักแอดมินในลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ทักแอดมินในข้างล่างนี้ได้เลยทักทักมาบอกว่าอยากจะร่วมเข้ากลุ่มด้วยมีเงื่อนไขอะไรบ้างก็สามารถถามไปได้ หรือจะเข้าในร่วมของเอ่อร่วมของการเรียน private class ก็สามารถทักได้เหมือนกัน ถ้าอยากเรียนเป็นคลาสใครที่เป็นใครที่เป็นพี่ๆมือใหม่นะ ที่อยากจะเริ่มต้นเทรดในตลาด forex นี้ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะ เพราะว่าผมเนี่ยมีสอนแบบยาวๆแบบจัดเต็มอะจับมือทำนะฮะ ก็คือจากมือใหม่สู่มือโปรได้ นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะ แล้วแล้วก็เจอในคลิปใหม่ คลิปหน้าว่าท่าไม้ตายไหนเนี่ยจะเป็นท่าไม้ตายที่ชนะได้อีกนะฮะ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า